โปรแกรมกีฬาซีเกมส์ 2025 ประจำวันที่ 5 ธันวาคม 68 ถ่ายทอดสดช่องไหนบ้าง การแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ซีเกม 2025 ที่ประเทศไทยจะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันช่วงระหว่างวันที่ 9 ถึง 20 ธันวาคม 2568 โดยทัวร์นาเมนต์นี้จะมีการถ่ายทอดสดทาง PPTV 36 ไทยรัฐทีวี 32 วัน 31 ที่ sport 7 NBT สลับหมุนเวียนกันถ่ายและ True Vision Now จะรับหน้าที่ถ่ายทอดสดตลอดทั้งวันโปรแกรมการแข่งขันกีฬาซีเกม 2025 วันศุกร์ที่ 5 ธันวาคม 2568 เบสบอลรอบแรก สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ ปทุมธานี เวลา 9:00 น.อินโดนีเซียพบมาเลเซียเวลา 10:00 น.ลาวพบสิงคโปร์เวลา 14:00 น.ไทยพบเวียดนามฟุตบอลชาย สนามกีฬาสมโภช700 ปีเชียงใหม่ 17:00 น.มาเลเซียพบฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสด PPTV HD 36 และ True Vision Now ฟุตบอลหญิง สนามกีฬาชลบุรี 16:00 น.เมียนมาพบฟิลิปปินส์ถ่ายทอดสดวัน HD 31 และ True Vision Now 18:30 เวียดนามพบมาเลเซีย ถ่ายทอดสดที่ sport 7 และ True Vision Now